สวัสดีจ้า วันนี้แอนกำลังเดินทางไปที่จังหวัดเลยนะคะ วันนี้แอนจะไปดูงานให้กับลูกค้าที่โรงงานปุ๋ยอยู่ที่จังหวัดเลยจ้า วันนี้ลูกค้าของแอนก็อยู่ที่อำเภอเอราวัณนะคะ เส้นทางก็จะเป็นเส้นทางที่ขึ้นเขาอยู่จุดหนึ่งนะคะ แต่ก็ไม่ได้สูงชันมากจ้า พอใกล้ถึงบ้านลูกค้า สิริก็พาแอนเข้าป่ายางนะคะ พามาทางลัดตลอด พอใกล้ถึงบ้านลูกค้าทีไรพาไปทางลัดตลอดเลยจ้า และตอนนี้แอนก็อยู่ที่โรงงานของลูกค้าแล้วนะคะ วันนี้ลูกค้าก็ให้แอนดูงานเพื่อตรวจสอบว่าเครื่องจักรที่มีอยู่แล้วสามารถต่อเติมอะไรได้บ้าง หลังจากที่ดูงานเสร็จเรียบร้อย วันนี้ก็เย็นมากๆเลยนะคะ ก็เลยเลือกเดินทางไปพักที่อำเภอเชียงคาน เมื่อเดินทางมาถึงอำเภอเชียงคาน แอนก็นำรถมาจอดที่ลานวัดนะคะ เราสามารถจอดรถที่วัดไหนก็ได้จ้า แล้วก็ทำบุญให้วัดตามศรัทธานะคะ ไหนๆก็มาจอดรถที่วัดแล้ว แอนก็ถือโอกาสนี้ทำบุญให้กับวัดเลยจ้า เดี๋ยวเมื่อทำบุญที่วัดเสร็จเรียบร้อยแล้ว แอนก็จะเดินหิ้วกระเป๋าไปหาที่พักที่ถนนคนเดินเชียงคานนะคะ เดี๋ยวรอติดตามรับชมเลยจ้าว่าคืนนี้แอนจะพักที่ไหน แล้ววันนี้แอนก็เลือกพักที่นี่เลยจ้า โรงแรมเชียงคานบุรีนะคะ เดี๋ยวแอนพาไปดูบรรยากาศด้านในนะคะ มาเที่ยวเชียงคานไม่ต้องกังวลเรื่องที่พักเลยจ้า เราสามารถ walk in เข้ามาได้แบบสบายๆเลย เพราะว่าที่เชียงคานที่พักเยอะมาก มีทุกซอยจ้า ถ้าจะให้รีวิวที่พักของเชียงคาน 1 เดือนก็รีวิวไม่หมดค่ะ เพราะมีมากกว่า 30 ที่พักแน่นอน บรรยากาศของโรงแรมเชียงคานบุรีที่แอนพักในวันนี้ ด้านหน้าก็จะประมาณนี้เลยนะคะ ตกแต่งสไตล์วินเทจแบบบ้านไม้ ได้บรรยากาศเหมือนกลับมานอนที่บ้าน ทุกมุมตกแต่งแบบย้อนยุค เหมือนได้ย้อนกลับไปสมัยโบราณ ได้ฟีลแบบอบอุ่นมากๆเลยจ้า เดี๋ยวขึ้นไปดูบรรยากาศด้านบนห้องนอนวันนี้กันนะคะ แค่ประตูก็ให้ความรู้สึกเหมือนย้อนกลับไปในสมัยเก่า ที่พักวันนี้แอนก็เลือกห้องนี้นะคะ เป็นแบบสามที่นอน เนื่องจากวันนี้พี่ชายแอนมาด้วยจ้า บรรยากาศก็จะประมาณนี้เลยจ้า แล้วก็มีน้ำเปล่าให้สามขวดแบบนี้เลยนะคะ ห้องที่เข้าพักในวันนี้ก็เป็นห้องเบอร์ 203 จ้า แล้วก็มีไดร์เป่าผม มีทีวีให้ดูด้วยนะคะ หลังจากที่เช็คอินเข้าโรงแรมเสร็จเรียบร้อยแล้ว วันนี้พวกเราก็พามาเดินกันที่ตลาดถนนคนเดินเชียงคานนะคะ เพราะว่าต้องพากันออกมาหาของกินก่อนที่จะเข้านอนจ้า วันนี้แอนมาตรงกับวันศุกร์นะคะ ร้านค้าก็ยังไม่ค่อยเยอะสักเท่าไหร่ ส่วนมากร้านค้าจะเยอะมากๆก็ประมาณวันเสาร์จ้า ไปค่ะ เดี๋ยวแอนพาเดินชมบรรยากาศถนนคนเดินที่เชียงคานกันนะคะ บรรยากาศที่ถนนคนเดินก็จะประมาณนี้เลยนะคะ ตามที่แอนบอกเลยก็จะมีที่พักเยอะมากๆ มาเที่ยวเชียงคานไม่ต้องห่วงเรื่องที่พักเลยนะคะ ว่าจะไม่มีพัก สามารถ walk in เข้ามาแบบชิลๆได้เลยจ้า แล้วก็ไม่ต้องกังวลเรื่องราคาด้วยนะคะ เพราะราคาไม่ค่อยแรงมากนะคะ อย่างห้องพักที่แอนเข้าพักในวันนี้ ราคาแค่คืนละ 900 เองจ้า แต่สามารถนอนได้สามคนเลยนะคะ คลิปวิดีโอนี้แอนก็ขอตัวไปทำภารกิจตามหาของกินให้เสร็จเรียบร้อยก่อนนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้านะคะ แอนต้องขอขอบคุณเพื่อนๆทุกคนด้วยนะคะ ที่กดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ และแวะมาทักทายเป็นกำลังใจให้แอน ขอบคุณมากๆเลยจ้า แล้วเจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้านะคะ